ท่านผู้ชมไปที่กาญจนบุรีกันต่อนะคะอย่างที่ตุนโปรยไว้ว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งคนขับรวมกับคนในรถทั้งหมดสี่คันเออสี่คนไปด้วยกันขับชนยายกับหลานสองขวบกำลังจะพากันไปส่งกันที่โรงเรียนเสียชีวิตคาที่ พยายามถอดทะเบียนรถแล้วหนีค่ะสุดท้ายหนีไปเฉยๆดื้อๆเลยก่อนจะไปเจอตำรวจทีหลังแล้วอ้างว่าพอดีไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ชำนาญพื้นที่ไม่ได้จะหนี จะไปหาเพื่อนให้เพื่อนพาไปพบตำรวจที่โรงพัก
เอาแต่ถอดทะเบียนเหรอ
เออแล้วทำไมไม่อยู่ตรงนั้นอยู่ในที่เกิดเหตุก็ได้เดี๋ยวตำรวจก็มา
เออ
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคือญาติผู้ตายมาถึงแล้วทำใจไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าคนที่ประสบเหตุเนี่ยจริงๆมีเด็กสองคนนะคะมีคุณยายอายุห้าสิบสองปีชื่อคุณอุทิศเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างจะไปส่งหลานคนหนึ่งเป็นเด็กชายอายุสองปีชื่อเด็กชายณัฐวีสองท่านเนี้ยเสียชีวิตและมีเด็กอีกคนนึงค่ะเด็กผู้หญิงอายุ เก้าขวบ คนนี้บาดเจ็บสาหัส ท่านผู้ชมคะญาติมาถึงคือร่ำไห้ทำใจไม่ได้เลยอะค่ะ น่าเห็นใจจริงๆนะคะคุณพ่อของเด็กชายณัฐวีวัยสองขวบที่เสียชีวิตเนี่ยไปกอดร่างของลูกชายที่อยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วก็ร้องไห้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเลียบคันคลองชลประทานตำบลท่าไม้อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยมาในมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างซึ่งพังยับเยินเลยแล้วในจุดเกิดเหตุมีเก๋งมาสด้าสีเทาจอดอยู่ริมถนนคันนึงนี่ดูสภาพด้านหน้าพังยับแบบนี้แล้วท่านผู้ชมดูตรงป้ายทะเบียนค่ะเห็นไหมคะจุดที่ควรจะเป็นป้ายทะเบียนรถไม่มี ทางด้านหน้าและด้านหลังแต่มันตกอยู่วางกองอยู่กับพื้นถนนในที่เกิดเหตุค่ะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคือรู้จักคุณยายที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานที่โรงเรียนแล้วเสียชีวิตด้วยนะคือท่านเป็นแม่ค้าขายไก่ย่างอยู่แถวนี้นี่แหละก็เลยรู้จักกันจะไปส่งหลานๆที่โรงเรียนกลายเป็นว่าพอขี่มาถึงจุดเนี้ยยังเห็นกันอยู่เลยขี่มาปุ๊บปรากฏว่ามีรถอีกคันนึงเป็นรถบรรทุกค่ะขับอยู่ตามปกตินี่แหละแล้วเก๋งมาสด้าคันก่อเหตุเนี่ยพยายามขับแซงรถบรรทุกที่ขับนำหน้าทำให้ข้ามเลนมาชนประสานงาเข้าอย่างจังกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของคุณยายกับคุณหลานจนเสียชีวิตและบาดเจ็บอย่างที่ว่าแล้วที่บอกว่าคนในรถสี่คนทั้งชายและหญิงพยายามลงมาถอดป้ายทะเบียนรถก็พยานนี่แหละที่เห็น บอกว่าเขาพยายามถอดกันใหญ่เลยทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคนขับด้วยแต่เห็นชาวบ้านผ่านมาแล้วชาวบ้านก็เริ่มเอะอะโวยวายเขาก็เลยเอาป้ายทะเบียนวางไว้แล้วเดินหลบหนีไปขึ้นรถของเพื่อนอีกคนนึงที่ขับมารอรับหนีจากจุดเกิดเหตุดื้อๆเลยค่ะ
แล้วป้ายไม่เหลือสักอันเลย
คุณพ่อของเด็กชายณัฐวีที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นลูกเขยของคุณยายอุทิศเนี่ย เรียกร้องคนขับให้กลับมารับผิดชอบ
อยากเจอหน้ามัน
อยากเจอหน้า ทำไมต้องหนีด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่รับผิดชอบ
ใช่ครับ
ผมอยากให้มันกลับมารับผิดชอบครับ
เออ
มันขับอะไรมันขับมันเลนไม่มีขับเลยไงทำไมย้อนต้อนมาชนนะครับ
อืม
ล่าสุดท่านผู้ชมคะคนขับเก๋งคันก่อเหตุประสานตำรวจสภ.ลูกแกขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีแต่เนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนกาญจนบุรีค่ะเป็นคนเพชรบุรีเดินทางมาเที่ยวในพื้นที่กับกลุ่มเพื่อนแล้วหลังจากเกิดเหตุ
แล้วป้ายไม่เหลือสักอันเลย
ไม่มีความชำนาญในพื้นที่ก็เลยโทรศัพท์เรียกคนรู้จักให้มาช่วยพาไปมอบตัวที่โรงพักเท่านั้น
อืม
ยืนยันไม่ได้หนีและพร้อมจะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
แล้วป้ายไม่เหลือสักอันเลย
ฟังขึ้นไหม ขึ้นไหมคะ ท่านผู้ชมว่ายังไงคะ
ไม่ขึ้น หรือยังไงฮะ เอาแล้วถอดทะเบียนทำไม
ถอดทำไมอ่ะเราถ้าจะจะมอบตัวอยู่ตรงนั้นตำรวจมาไวกว่าคุณไปโรงพักไหมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวรอดูว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจสภ.ลูกแกจะดำเนินคดีในข้อหาอะไร
นั่นสิ
นะจะมีข้อหาชนแล้วหนีด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ